ไปไหนมาลูก ไปไหนมาครับ คือส่งลิ้นหอยแท้ย่างไปซ้ำนี่ ฮะ บักอ้วนคือบ่เห็นเป็นหยังบักอ้วนคือจังบ่หอบคืออ้วน อ้วนคือจังบ่หอบนี่อ้วนคือเฉยๆอยู่ หลงก็ยังหอบคักแท้หลง ไปใส่มา ไปใส่มาครับไปใส่มา อ้วน ไปใส่มาครับ ไปทางไหนมา ฮะ ไปทางไหนมาพูนขี่ตาออกลอกอยู่ตื่นเช้ามากกันโอ้โหแลนตึงเลิงตึงเลิงตึงเลิงไปโลด เออ นั่นนะอันนี้ก็หูตั้งหางซี่ บ่ต้องลงไปให้หน้าเด้อย่างอยู่ข้างเทิงนี่ละ เดินอยู่ข้างบนเลยลูกพุ่น คุณทรายคุณทรายอีกคุณทรายหนึ่งมาแล้วเติมเตรียมเติมเตรียมเติมเตรียมมาแล้วพุ่น คืออ้วนครับเถอะวะถุงน้ำแต่ก่อนนี่คือจัง บ่อ้วนปานนี้วะ ฮะ แต่ก่อนคือบ่อ้วนปานนี้วะ โอ้หากินหญ้าแล้วนี่นะ หากินหญ้าแล้วพี่น้อง เออ พุ่นน่ะคุณทรายย่างโอ้ยมีความสุขเขาหลาย เออ พี่น้องมีหยังสิบอกพี่น้อง ว่าสิเก็บอันนี้ไว้ให้ FC ว่าซั่นเด้ เออ อดเด้อพี่น้อง มันมาลอยกินแหม่ มันมาลอยกินแหม่โอ้บักแตงโมผมแหม่ เออลูกกำลังใหญ่เลยนี่กำลังใหญ่เลยนี่กำลังใหญ่เลยอะลูกละ เขาขายอยู่พุ่นลูกละ15 บาทลูกละ10 บาท15 บาทนะกำลังพอดีกินเลยเนี่ย โอ้ยหามึงเลย นกหรือหนูวะนี่นกมั้งเนี่ย ไปไหนมาครับ ไปไหนมาครับ ไปไหนมาเอ่ย ไปไหนมาครับไปไหนมา ฮะ หญ้าตรงนี้มันอร่อยเหรอลูก ลุมมันใหญ่เลย เออ เอา มาลุ่มกินน้ำกันมาที่นี่ ไปไหนมาลูกไปไหนมา กินแตงโมไหม กินแตงโมไหม แตงโมแตงโมแตงยังคำเลยต่อสายน้ำอยู่พ่อพี่น้องพ่อได้ต่อสายอย่างมาหดน้ำ ต้นไม้อยู่ อันนี้ก็มาพากันมาลุ่มเอา ต้นมะม่วงไอ้มันจะหักเกินนะคุณลูก เออ พากันลุ่มกินลุ่มทึ่งแล้ว มันแซ่บว่าซั่นเด้ ส่วนนี้ก็ย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหอบแหกๆพุ้นน่ะ แมงมีตอม แมงมีตอมเพิ่น แมงวีตอม ความสุขเล็กๆน้อยๆของเขาพี่น้องเอ้ยนะครับนะ ความสุขเล็กน้อยที่ได้ชื่นชม นะ อันนี้ก็หอบอย่างเดียว อันนี้ก็ย่างกินอย่างเดียว เดินกินอย่างเดียว ดุมแล้วมาดุมดุมดุม เวลามันไม่สบายตัวนะครับนะ มันก็ไม่สบายตัวหรอก เพราะว่ามันนอนทั้งวันนะ ร่างกายมัน ก็เปิดแอร์ให้มัน เปิดพัดลมให้มัน มันก็จะกินเพื่อที่จะสำรอกหญ้าออก เพื่อให้ร่างกายมัน เขาเรียกว่าอะไร ถุงน้ำมันก็กินนะ ถุงน้ำก็กินหญ้าเหมือนกัน อันนั้นถุงน้ำ อันนี้หลงหลงนะครับนะ อันนั้นถุงน้ำ อันนี้หลงหลงนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็โชคดีกับอ้วนๆนะครับนะ ความสุขของเขาอะนะครับนะ คือมีพื้นที่เขาได้วิ่งเล่น เขาก็มีความสุขนะ แต่เราก็พยายามดูอย่าให้เขาไปไกลมาก บางทีก็ดูไม่ทันหรอกนะ เวลามันจะไปมันก็พึบพับพึบพับไปเลย มันไม่ฟังใคร น่าว ไอ้นั่นไปโน่นแล้ว เดี๋ยวจะออกมาได้ไหมนะ ออกเป็นไหมนะ รู้จักทางออกหรือเปล่านะ ไอ้หลงหลงนะ เดินเข้าไปข้างในแล้วเนี่ย ตะข่ายขึงไว้หมดแล้วนะหลง วันนี้ก็จะขึงตะข่ายตรงนี้ต่อนะ เมื่อวานนี้โอ้โห จะเป็นลมแดดนะครับนะ หลายๆคนบอกว่าข้างล่างจะทำยังไง ข้างล่างก็เอาอิฐ ไม่เอาอิฐก็เอาปูนนะครับ มาเทก็แค่นั้นแหละนะครับนะ ข้างล่างตรงไอ้ตะข่ายนะครับนะ เอาอิฐมาก่อก่อก่อไปก็จบแล้วนะ ขุดเป็นร่อง ไม่ให้มันขุด หรือไม่ก็เอาอิฐมาก่อข้างนอก แล้วก็ปูนเทข้างในไป ให้มันไปชนกับอิฐข้างนอก ก็จบแล้วนะ มันไม่นี่หรอก มันไม่ โอ้ย หลงระวังตกนะหลง มันสูงนะลูกอะนะ น่าจะก่ออิฐข้างนอกด้านนอกด้านพวกนี้ ด้านนอกอย่างเงี้ย หรือก็ไม้แบบมาตีแล้วก็เทปูนเลย ผสมปูนแล้วก็เทเลย เทไม่ต้องเทหนาเทบางๆ เพื่อที่ไม่ให้มันขุดออกไปได้ งบน้อยงบน้อยนะครับนะถ้างบเยอะก็ทำเป็นไอ้นี่เลย งบเยอะก็ทำเป็นอะไรนะเขาเรียกอะ ทำเป็นไอ้ เป็นคานไปเลยไง แต่เรางบน้อย แล้วก็ทำอย่างนี้แหละดูดิ ไปดูดิโน่นต้นกล้วยแม่คำปุ่นอยู่โน่นนะ ต้นกล้วยแม่คำปุ่นอยู่โน่นนะ ไปดูดิ อย่าไปกัดต้นกล้วยแม่คำปุ่นนะกำลังเพิ่งเกิดขึ้นมานะ ทีแรกนึกว่ามันตายแล้วต้นนี้ ต้นนี้ครับต้นนี้ต้นเล็กๆนะ นึกว่ามันตายแล้วรดน้ำให้รดบ่อยๆรดไปรดมาขึ้นมาเฉยเลย โน่นไปแล้วโน่น ความสุขของเขา ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไปแล้วอันนี้ก็ตามไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็ตามไปแล้วเนี่ย นะ อันนี้ก็เดินตามว้ายอย่าลงไปลูกจะลงไปทำไม อย่าไปเล่นนะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้กูละปวดหัวกับสู อาบน้ำให้ลูกเดี๋ยวพ่อปวดเอวนะลูกนะ ไอ้นี่เนี่ยไม่สนใจอะไรเนี่ย พ่ออยู่ตรงไหนหนูอยู่ตรงนั้นไอ้นี่มันจะเป็นอย่างนี้ ไปดูไปดูไปดูโชคดีดิลูก อ้วนไปดูโชคดีดิไปดูโชคดีดิ ไปอ้วนไปดูโชคดีดิ จะลงไปไหมไปดูโชคดีดิอ้วน ไปดูโชคดีดิ ไอ้นนจะขึ้นบ้านแล้วนน อยากจะขึ้นบ้านแล้วนนเดินไปแล้วนน ไอ้นี่ล่ะไอ้นี่อยากจะขึ้นบ้านไหมเนี่ย ไอ้นี่ก็จะเล่นน้ำอย่างเดียวเลย ลูกไส้ไม่ใช่โมจิ ไอ้บังหลอง ขึ้นมา บอเล่นเมน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โชคดีทำอะไรโน่นโน่นโชคดีทำอะไรโน่นน่ะ มึงจะไปกินทำไมน้ำอยู่ในอ่างในกระมังใสสะอาดมึงไม่กิน เอ๊ะ ไม่เอาหลง โอ้กูละปวดหัวนะมึง ขึ้นอีกทางนึงเด้จะมาขึ้นทำไมทางนี้ถ้าขึ้นทางเดิม ขึ้นทางเดิมครับคุณลูกขึ้นทางเดิม ขึ้นทำไมทางนี้น่ะ เอาขึ้นได้บ่ได้อีก เอา เนี่ยขึ้นทางนี้ หลบมาหลบออกมาหลบออกมา มาขึ้นทางเดิม ปึกหลาย ลูกไส้ไม่ใช่โมจิเนี่ย เออ คือกันกับแม่นบ่บุนี่นะ โอ้ โอ้ ฉลาดอยู่ตัวล่ะ โอ้ บ่ได้ปึกตัวนี่ เออ <laughs> แสดงว่าแม่มันฉลาดอยู่ตัวนี่ <laughs> บักนี่ล่ะ ลูกชายผู้ใดเนี่ย โอ้ ขี้ตาออกหลอกอยู่ลูก เอ้อ โอ้ย ขี้ตาจังแม่นหลายคัก เช็ดให้แล้ว เออ โอ้ย บักแตงโมแม่ กินได้บ่ฮื้อนี่แม่ กินได้อยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปผ่ากินแล้ว เอาไปแช่ตู้เย็น เออ สอยเปียงที่มันไอ้อันนี้ออก สอยฝั่งที่มันได้บ่ดีออกนะ โอเคครับ มาถ่ายเบิ่งให้เบิ่งชีวิตของเขาแต่ละมื้อออกมา ก็มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเฟียอยู่แต่กับผมนี่แหละซุมนี่ เออ โน่น ผู้ตัวหนึ่งกำลังขึ้นบ้านอยู่พุ่น ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมขึ้นอยู่พุ่น ว่านขึ้นไปแล้วพุ่น ขึ้นไปยืนจุ้ยอยู่พุ่นนะ เออ อ่ะ โอเคนะครับนะ ขอบพระคุณมากนะครับนะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง นี่บักนี่แฮงคักเนี่ย เออ บักนี่นี่ เอ๊ะ บักไปจอมเปิดตัวนี่ บักนี่ก็แฮงคักอีกเนี่ยนะ บอกขอบคุณหน่อยแม่ๆ ด้วยลูก ขอบคุณครับ ตอนนี้อาหารขาดแคลนครับ ส่งอาหารมาให้หน่อยครับ ขนมนมเนยครับ ตอนนี้พ่อยังไม่ได้ขายอาหารครับ เออ เพราะพ่อไม่มีเวลาเลยครับ เอา มาแล้วพุ้นนะ หอบแขกๆ มาแล้ว ว่าสิเฮ็ดสะพานก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อบ่งนี่ โชคดี เอาแล้ว บอกตัวที่หนึ่ง เหลือตัวที่สอง โชคดี ไม่ไปลุยมา ขึ้นมา โชคดี โอ้ย อีมึน โชคดี ขึ้นมา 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 ไม่เล่น ส่ำนี้ก็พอแล้ว ไป พ้นน้ำอยู่ในอ่างไป ไปลุยน้ำอยู่ในอ่างนู่น อ่างกุชชี่พ่อเปิดไว้ให้แล้วไป พ่อสูบน้ำขึ้นมาให้แล้วไป เออ ชาตินี้มึงคงไม่มีแม่หรอก ไม่มีใครจะมาอาบน้ำในบ่อได้หรอกนะ เออ นั่น ไปแล้ว มันสิไปลงบ่ ลงบ่อพุ่นอีกบ่ ประเทศนี้ เอา กูสิอำลาพาจากแล้ว โอ้ บ่อันนี้ บ่ลงเว้ย เออ น้ำกำลังมาพี่น้อง โอเคครับ แคปคลิปนี้ก็มาแต่เพียงเท่านี้ สอดรู้สอดเห็นนิว ถ้าฮักก็กดไลค์ ถ้าถูกใจกดติดตาม ถ้ามีคำถามก็กดกระดิ่งเป้งๆ ไว้รอคลิปต่อไป สอดรู้สอดเห็นนิว สวัสดีครับ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ ไปแล้ว